สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่า เรื่องงาน ที่เราตั้งใจ ที่จะคิดและสร้างสรรค์ออกมา จะผ่านไปด้วยดีไหมนะ เรามาดูเรื่องงานกันนะ เพราะทุกคนต่างก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็ วาดหวังว่าจะดูเรื่องงานนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วย เป็นไกด์นำทาง ช่วยบอกเส้นทางให้กับทุกคนด้วย นะคะ เอามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ เรากำลังคิดกำลังคิด ที่อยากจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดหนักมากแล้ว ตัวเรา คิดเพื่อที่จะ ไปสู่เป้าหมายในการมีเงินเก็บออมบ้างนะคะ คิด แต่ โชคชะตายังต้องรอนิดนึง รอเกี่ยวกับงาน งานที่คุณคิดนะ สิ่งที่คุณคิด สามารถบรรลุได้ คุณสู้อย่างเสือ คุณสามารถ เอามาไว้อยู่ในปากคุณได้นะคะ คุณดู ว่างานทุกอย่างคุณสามารถ ทำได้ เพราะคุณเป็นนักสู้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ ทุกวันนี้ คุณกำลังคิดคิดหนักว่า จะทำหาวิธีที่จะหาเงินนะคะ เพื่อ ยอมสู้ สู้ทุกอย่าง แม้ตัวเองจะเหนื่อยไหนลองดูไปต่อไปนะคะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหมคะ คุณ สามารถที่จะ มองจุดหมาย มองไปจุดหมายในสิ่งที่คุณอยากจะทำ เราจะดูว่ามันจะได้ไหม ขอแค่คุณศึกษาเรียนรู้ มองช่องทางให้ออกว่าจะทำอย่างไร คุณก็จะได้แบบนี้ นะคะ การเปลี่ยนแปลง การคิด ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้ เพราะว่าปัญหามันมีอยู่แล้ว แต่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคของคุณ ปัญหาเป็นเรื่องเล็กมาก คุณอยู่เหนือกบเหนือปัญหาอยู่แล้วตอนนี้นะคะ คุณต้องเริ่ม เริ่มที่จะ เรียนรู้กับมัน ที่จะผจญกับมัน เพื่อให้ได้ก้าวเหรียญขึ้นมานะคะ สู้ เพื่อ เพื่อเงินอาจจะไม่มาก อาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่สามารถทำให้คุณมีความสุขในชีวิตได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องศึกษามองไป ให้ ปรึกษาปรึกษาผู้รู้ได้ยิ่งดีนะคะ เราต้องมองการไกลนิดนึง รอบคอบนะคะ คุณมันต้องเปลี่ยน ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ คุณต้องรู้จัก คือ ฉกฉวยช่วงชิงนิดๆหน่อยๆ คืออาจจะไปได้อ่ะ ลงทุนไป นิดนึง อาจจะพันนึงคุณได้กำไรมาแค่สองร้อยมันเหมือนน้อย แต่เอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ก่อน อย่าไปคิดโลภ นะคะ อย่าโลภ อย่าแค่เอาพออยู่ได้ก่อนช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับงานของคุณ คุณจะมีความสุข ถ้าคุณได้ทีละเล็กทีละน้อยมา ไม่มากก็น้อยแต่ทำให้คุณสบายใจ คุณสามารถผ่านไปได้ ถ้าคุณใช้สมองนะคะ ใช้สมองนิดนึงนะคะ ใช้สมอง ใช้สมองนะคะ นิดนึง อาจจะการที่จะได้มาช่วงนี้เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำ อาจจะได้มาไม่ ไม่มาก ผลกำไรอาจจะไม่มาก แต่ก็ทำไป ทำไปเพื่อให้มันเกิดผลผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณตั้งใจตั้งหวังไว้ มันยังไม่ได้มากเท่าที่ควร ถึงคุณจะคิดจะอยากจะได้มาก แต่ มันจะได้มาแบบ พอได้ ยังไม่เป็นกอบเป็นกำนะคะ เจ็ดถ้วยคุณก็มีความสุขแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ ถ้าชอบที่ยายอ่านไพ่ ยาย ยายอ่านตามหน้าไพ่นะ ก็ ขอให้โชคดีทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ ชอบยายอ่านก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ